สวัสดีค่ะ ได้ยินเสียงพี่สิชัดนะคะ สวัสดีค่ะ พี่พีชสาย support เสมอ <laughs> ตื่นเต้น วันนี้ตื่นเต้นมาก ไม่ได้สอนสดผ่านซูมมาน่าจะหลายเดือนแล้วนะคะ ทุกคนนานและนานและตื่นเต้นมากๆนะคะ ขอบคุณสำหรับเสียงตอบรับจากทุกคนนะคะ วันนี้ก็คือมากัน เยอะกว่าที่คิดไว้ เพราะว่าที่ทำคลาสนี้ขึ้นมาคือสิไม่ได้ยิง ad อะไรเลยเนาะก็แบบว่าไม่คิดว่าจะเข้ากันมาเยอะขนาดนี้นะคะ ต้องขอบคุณมากเลยนะคะ ทุกคนวันนี้นะคะสิจะตั้งใจสอนให้เต็มที่นะคะ วันนี้ใครอยากมาเพื่อจะเป็นนายหน้ารุ่นใหม่ ใครยังไม่เคยรู้จักสิเลยอ่ะแบบหมายถึงว่าเพิ่งจะมาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้พูดคุยกันถูกเนาะบางคนแบบว่าคุ้นหน้าค่าตากันบ้างเคยเจอกันแล้ว โอ้เพิ่งเจอกันครั้งแรกเยอะเลย แล้วลงทะเบียนกันมาจากยังไงคะเนี่ย ติดตามเพจกันอยู่แล้วใช่ไหม เพิ่งเจอกันแต่ว่าติดตามเพจกันอยู่แล้วใช่ไหมคะทางไลน์คุณหนูดี ขอบคุณมากเลยค่ะสำหรับ ปฏิสัมพันธ์ที่มีต่อสินะคะ การเป็นนายหน้านะสิบอกเลย ถ้าเกิดเราทำงานมันไม่ใช่เป็นงานหลังบ้านอะมันเป็นงานที่ต้องออกหน้า เพราะฉะนั้นเราจะต้องให้ทุกคนนะคะเขารู้จักเรานะคะ สร้างปฏิสัมพันธ์ต่อกันเนาะ ในงานนายหน้าจะทำงานคนเดียวไม่ได้เลยแน่ๆนะคะ จะต้องมีเพื่อนร่วมงานต่อให้เราเป็นนายหน้าอิสระก็ตามนะคะ เราก็จะต้องมีอาจจะมีเพื่อนที่ต้อง co-agent กันนะคะ หรือว่าจะต้องติดต่อ หน่วยงานต่างๆเนาะเพราะฉะนั้นมันจะมีการแบบเจอหน้าแบบ face to face แล้วก็มีปฏิสัมพันธ์ที่เป็น two way อยู่แล้วนะคะ มาเลย เริ่มเมื่อกี้ยังไม่รู้จักสิกันหลายหลายท่านเลยนะคะ ก็คือ เป็นชื่อสินะคะ เป็นเจ้าของเพจ SIRI Property นะคะ ที่รู้จักกันดีในนายหน้ารุ่นใหม่นะคะ ก็เดิมทีแล้ว เป็นวิศวกรนะคะ เรียนจบวิศวะมานะคะ ตอนเรียนก็ มุ่งมั่นตั้งใจเต็มที่แหละ เพราะว่าอยากเป็นวิศวกร อยากสร้างคอนโด อยากสร้างบ้าน อยาก ทำโรงแรม สร้างโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มีความฝันตั้งแต่ตอนนั้นมาเรื่อยๆ จนเรียนจบแล้วก็มาเป็นวิศวกรนะคะ ก็ทำงานมา ไซต์งานแรกที่ทำก็คือเป็นคอนโด 47 ชั้นที่พัทยานะคะ เป็นคอนโด กึ่งกึ่งโรงแรมก็คือคอนโดเขาทำเป็นโซนโรงแรมด้วยนะคะก็เลยตอบสนอง need เลยที่อยากทำทั้งคอนโดและโรงแรมนะคะก็ได้ตั้งแต่ site แรกเลยนะคะตอบโจทย์ความฝันในวัยเด็ก ก็เป็น site engineer ค่ะตอนนั้นอยู่ก็คือรู้ระบบทุกอย่างโครงการโครงสร้างต่างๆการทำห้อง type ห้องเป็นยังไงเดินระบบอะไรยังไงโครงสร้างเป็นแบบไหนนะคะก็เลย เวลาขายเราก็จะมี detail ตรงเนี้ยให้กับลูกค้าได้บ้างนะคะเพราะว่าเป็นวิศวกรมาเนาะ แต่หลังจากนั้นนะคะ พอเริ่มทำวิศวะมาสักพักหนึ่งแล้วก็ อยากจะ เริ่มต้นเป็นนายหน้าคือตอนแรกอ่ะเสี่ยสนใจด้านอสังหา มาตั้งแต่แรกแล้วแหละ แต่เราอ่ะไม่มีโอกาสที่จะได้ทำหรือได้เรียนรู้เพราะว่าตอนนั้นยังไม่มีใครที่ออกมาสอนหรือณตอนนั้นแบบมันยังไม่ได้เข้าถึงอะไรขนาดนี้นะคะอุ้ยน้องหนูดีขอนอกเรื่องนิดนึงน้องหนูดีเป็นวิศวะเหรอ
ค่ะหนูเรียนวิศวะพอลิเมอร์ค่ะ
เลิศ เยี่ยม อ่ะโอเคทีนี้ก็คือพอพี่สีเริ่มแบบว่าสนใจใช่ป่ะแต่เมื่อตอนนั้นน่ะเราย้อนกลับไปอ่ะมันไม่มีสื่อมันไม่มีอะไรแบบเนี้ยเหมือนตอนเนี้ยเยอะแยะมากมายที่เราศึกษาเองอ่ะไม่ได้เราเคยพยายามศึกษาแล้วแต่ว่าในคลิปอ่ะมันเป็นคลิปที่นานแบบมากๆอ่ะเมื่อ7 ปี10 ปีที่แล้วแล้วพี่สีก็คือแบบเข้าไม่ถึงเลยแบบไม่เก็ต นะคะ ก็เลย อยากจะลอง ทำก็เลยจะไปสมัครงานตามบริษัทอสังหาต่างๆเนาะ ก็ทั้งมหาชนและไม่มหาชนนะคะ ก็เขาก็ไม่รับ <laughs> ไม่รับก็เลยก็ทำเองเลยนะคะทีนี้ก็ออกมาทำเองแบบว่าทำเองก็ได้ ก็เรียนรู้จากลูกค้าเอาทำเองเลยไม่เคยเทคคอร์สใดๆเลยนะคะ ไม่รับก็ไม่เป็นไรก็ทำเองก็ได้เนาะ ทีนี้พอเริ่มทำ คอนโดอ่ะขายเดือนแรกอะค่ะ ได้2ห้อง นะคะได้ค่าคอมมา120,000ซึ่งตอนนั้นเป็นวิศวะอยู่เงินเดือนสุดท้ายอ่ะมัน40,000แล้วพอออกมาทำนายหน้าค่ะเรามีรายได้ที่แบบจับเงินแสนแรก ได้จากแบบงานเดียวอะไรเงี้ย ก็เลยมีโอกาสที่เก็บเงินแสนก้อนแรกจากเงินเดือนหรือรายได้แรกอะได้เลยนะคะในขณะที่ตอนวิศวะเป็นวิศวะก็แค่เก็บเงินเดือนละหมื่นเนาะแล้วแสนหนึ่งอะก็คือ เก็บเดือนละหมื่น แสนหนึ่งได้ตอนไหนอะ10 เดือนเนาะ ทำงาน10 เดือนได้100,000ถึงจะได้ไปฝากอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมาเป็นนายหน้าปุ๊บอ้าวงานแรกปุ๊บเราก็สามารถ มีเงินฝากเป็นก้อน100,000เลยอันนี้ก็คือแบบ เอามาเล่าสู่กันฟังว่าเป็นเคสแรกที่ได้เงินจากเงินแสนเลยจากหลังจากจบวิศวะนะคะก็มีเงินที่เป็นเงินฝาก แสนแรกเลยในอายุประมาณตอนนั้น27 28นี่แหละเพราะว่าคือณตอนนั้นนะณตอนนั้น ย้อนกลับไปอายุ27เนาะแล้วก็ทำมาเรื่อยๆค่ะทำมาเรื่อยๆจนมีละแสนที่2แสนที่3แสนที่4อะไรเงี้ย มากขึ้นเรื่อยๆเนาะ จน ก็เลยทำมาเรื่อยๆจนตอนนี้เข้าสู่ปีที่5แล้วนะคะอันนี้จะเป็นรูปที่สีไปปิดการขายมาต่างๆนะคะไม่ถึง 10% ที่ไปมานะคะหมายถึงว่าไปเจอลูกค้าอย่างเงี้ยอันนี้แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นที่เอามาแชร์นะคะแล้วก็กรมที่ดินในกรุงเทพนี่คิดว่า ไปมาแทบ ทุกเขตแล้วอะไรเงี้ย ก็ถ้าเกิดเจอกันก็ทักทายกันได้นะคะ ลูกค้าก็จะมีหลากหลายกลุ่มอาชีพเลย นะคะทีนี้ ต่อมา <laughs> แซวเรื่องอายุเหรอ น้องฟาบิโอ ทีนี้นะคะหลังจากนั้นพอเริ่มทำมาเรื่อยๆมีหลายๆเคสนะคะแล้วก็มีการแค่อัดหน้า TikTok หรืออะไรก็ตามเฉยๆนะตอนนั้น ให้ความรู้เรื่องเทคนิคการขายต่างๆเนาะน้องๆที่เขาติดตามอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เริ่ม ทักมาว่ามีสอนไหม มีสอนนายหน้าไหมหรืออะไรก็ตามอย่างเงี้ยค่ะก็เลยโอเค เริ่มสอนนะคะก็มีน้องๆที่เป็นลูกศิษย์หลายๆคนนะคะ เริ่มเข้ามาทำกันนะคะก็เริ่มต้นจากแบบนี้แหละเหมือนพวกเราแบบนี้แหละเนาะหลังจากนั้นค่ะพอเริ่มเรียนกันน้องๆก็มีโอกาสที่ได้ออกไปทำงานนะคะ แล้วก็สิก็จะถ้าเป็นนักเรียนสิอะค่ะจะพาออกไปโครงการต่างๆด้วยถ้าโครงการไหนที่เราได้รับดิวรับเชิญมาค่ะเราก็จะ พาน้องๆนักเรียนเนี่ยค่ะไปด้วยกันนะคะก็จะมีไปอันนี้จะเป็นงานของอนันดานะคะตอนนั้นที่ไปเนาะแล้วก็มีน้องๆ ที่มาเรียนนะคะเขาก็ไปด้วยกันกับเรานะคะ ก็ไปร่วมงานนะคะแล้วก็พาเดินชมโครงการต่างๆเนาะซึ่งโครงการเนี่ยมันจะมีหลายโครงการแล้วก็ห้องจะมีหลายไทป์นะคะเราก็จะได้ดูทุกไทป์เลยแล้วก็พาน้องๆไปถ่ายรูปทำคอนเทนต์ด้วยนะคะหลังจากนั้นพอทุกคนได้เริ่มแบบว่าทำงานกันนะคะมีผลลัพธ์นะออกมาเนาะก็พอทุกคนนะคะถ้าได้ไปทำแล้ว ได้ลงมือทำจริงนะคะมันก็จะเกิดผลลัพธ์เนาะ ก็จะมีน้องๆที่ลงมือทำจริงนะคะอันนี้คือผลลัพธ์ของ นักเรียนเรานะคะที่ได้ผลลัพธ์มาเนาะ อยากได้ผลลัพธ์แบบนี้ไหมคะ ทุกคน ถ้าอยากได้ กด5อยากเรียนอยากทำนายหน้าแล้วมีผลลัพธ์ไหมคะ อยากเนาะ <laughs> 55นี่ไม่ได้หัวเราะใช่ไหม อยากมีผลลัพธ์เหมือนเพื่อนๆใช่ไหมคะ พี่สิบอกเลยว่าการเป็นนายหน้าค่ะ ไม่ยากทุกคนเป็นได้นะคะ แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะอยู่ได้ยาวเนาะเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะว่าต้องทำยังไงบ้างนะคะ มันก็เลยเกิดเป็นเพจ SIRI Property ขึ้นมาเนาะถ้าเป็นน้องๆรุ่นใหม่ที่เพิ่งเคยเจอเข้ามาวันนี้ที่เห็นกดเลข0กันเยอะๆอาจจะไม่เคยเห็นพี่ในเวอร์ชันนี้เนาะอันนี้จะเป็นเพจสมัยแบบแรกๆที่ทำเลย แล้วก็คนเริ่มรู้จักนะคะ ก็เป็นที่มาเพราะว่าเราเป็นเพจที่ทำให้อสังหามันย่อยง่ายนะคะ แล้วก็เด็กรุ่นใหม่เข้าถึงได้ ส่วนใหญ่น้องๆที่ได้ผลลัพธ์เมื่อสักครู่อะค่ะ อายุไม่เกิน 30 เลยนะคะ ทีนี้ค่ะผลงานต่างๆที่สิได้ทำมามันก็เลยทำให้สิได้เกิดผลลัพธ์ เพราะว่ามันมีรายได้ที่เยอะเข้ามาจากการเป็นนายหน้า เราก็เลยผันตัวมาเป็นนักลงทุนบ้างนะคะ ตอนนี้ก็เลยมีอาคารพาณิชย์นะคะ อยู่ที่ต่างจังหวัด แล้วก็มีบ้านเช่าด้วยนะคะ แล้วก็มีคอนโดปล่อยเช่านะคะสิกำลังจะบอกทุกคนว่าหนทางสู่ความรุ่งโรจน์ในวงการนี้มันเริ่มต้นจากการเป็นนายหน้านี่แหละค่ะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของโครงการนะคะ หรือนักลงทุน develop ท้องถิ่นอะไรก็ตาม ทุกคนเขาเริ่มต้นจากการเป็นนายหน้านะคะ มีใครอยากเป็น develop บ้างปะมีใครคิดอยากทำโครงการบ้างไหมคะ ไม่อยากเป็นเจ้าของโครงการเหรอ อยากเป็นแค่นายหน้าเหรอ เราต้องเป็นวันหนึ่งเราจะต้องเป็นdevelop กับเขาบ้างเนาะไปยืนอยู่หน้าโครงการว่านี่แหละคือโครงการของเรานะคะ แล้วเราทำได้มาเราทำได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงจากการที่เราเนี่ยเป็นนายหน้านะคะ
ยังไม่จบนะ เรียนต่อ EP ต่อไปได้เลย ไปกันต่อ